ที่รักจ๋าอ้ายกลับมาแล้ว มื้อนี้เฮ็ดหยังกินแหน่
เฮ้ย เข้าบ้านซาทุกมื้อ จะไปอยู่ไสมา
โอ้ย อ้ายก็ไปหาหมู่แหม ไปเตะบอลมา อย่าอารมณ์เสียหลาย มื้อนี้มีหยังกินแหน่ครับ
แกงหัวหมาใส่ผักกาด ปลาลาดเยี่ยวหนู ปิ้งปลาทูใส่ขี้หมาแห้ง ไปหาเบิ่งเอาโลดในครัวนั่น
โอ้ <laughs> คือสิแซ่บเนาะมื้อนี้
อยู่กับหมู่น่ะอยู่ได้ เตะบอกเตะบอลน่ะไปได้ เวลาให้เมียน่ะมีจักเทื่อบ่ มีจักเทื่อบ่ กูสิหาผัวใหม่อยู่นี่
อ้ายขอโทษ อ้ายขอโทษ ต่อไปนี้อ้ายสิมีเวลาหลายขึ้นอยู่
ดี เฮ็ดได้ก็ดี
ที่รัก เขาออกไปข้างนอกเด้อ
แน่ เพิ่งบอกไปเบิ่งหั่น ออกไปอีกแหละ เจ้าเคยเห็นข่อยมีค่าบ่ อ้ายเคยเห็นน้องนี่มีค่าบ่
เอา ก็มีค่าอยู่ครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าอาหาร
บ่ตลก ข่อยบ่ตลก
เอ้า อีห่านี่แหม เดี๋ยวกูหลังเลยนี่
มึงกล้าล้างมือใส่กูบ่ มึงสิกล้าล้างมือใส่กูบ่
บ่ หลังจากนี้ผมสิบ่ไปแล้วครับ